กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ จารึกไว้ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัจจัยซึ่งเป็นจุดแข็งหลายด้าน เช่นการมีสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง เป็นแหล่งความรู้และงานวิจัยนวัตกรรมชั้นนำ พร้อมต่อยอดสร้างคนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้ที่มีศักยภาพในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกทั้งประชากรส่วนใหญ่สามารถสื่อสารได้หลายภาษา ถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ วันนี้รายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะ อยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมขับเคลื่อนองค์ความรู้ และสร้างโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการและคนรุ่นใหม่มากมายค่ะ และตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมขับเคลื่อนองค์ความรู้ สร้างโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการและคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ และผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผอ.เลยนะคะมาถึงที่เลยต้องบอกว่าที่นี่โอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็อากาศดีมากๆวิวดีมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นอยากจะถามถึงที่นี่ค่ะ อุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ครับ
มีส่วนช่วยในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยียังไงบ้างกับผู้ประกอบการคะ
ครับ ก่อนอื่นผมอยากจะเรียนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าบทบาทของอุทยานวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับบทบาทตรงๆเลยครับคือบทบาทในการที่จะช่วยสนับสนุนและก็ส่งเสริมการนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีไปใช้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศเห็นว่าในภาพใหญ่เลยนะครับทีนี้การที่จะนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์แบบนี้นะครับจะต้องมีความร่วมมือในทุกภาคส่วน เพราะลำพังแค่เพียงหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ยมันไปไม่ได้นะครับเห็นว่าเรามีอยู่4ภาคส่วนนะโดยทั่วๆไปเวลาเราพูดถึงกันนะครับอันแรกก็คือภาครัฐบาลอันที่2คือภาคเอกชน อันที่3ก็คือมหาวิทยาลัยและอันที่4คือชุมชน ถ้า4ส่วนนี้ไม่ร่วมกันเนี่ยมันผลักดันไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านโยบายกับงบประมาณอยู่ที่รัฐ <laughs> ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
นวัตกรรมอยู่ในมหาลัย แล้วก็ผู้ใช้ประโยชน์ในการเพิ่มมูลค่าคือผู้ประกอบการหรือเอกชนแล้วก็ส่วนชุมชนเนี่ยก็แน่นอนที่สุดคือฐานรากที่จะทำให้เขา รวยไปด้วยกันหรือว่าเศรษฐกิจเขาดีขึ้นไปด้วยกันเพราะถ้าเราไป3ส่วนแล้วก็ส่วนที่4ไม่ผ่านเนี่ยมันก็กลายว่าเราทิ้งเขาไว้ข้างหลังเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าบทบาทวิทยาศาสตร์ก็คือประมาณนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่าง4ภาคส่วน วิทยาศาสตร์ถ้าเราดูเห็นภาพจะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับตรงกลางจาก4ส่วนนี้
ค่ะ
ถามว่าเขาขาดแคลนตรงไหนเขายังไม่เจอใครเราก็จะได้เขาได้เจอกันหรือเชื่อมโยงกันอย่างเช่น นวัตกรรมในมหาลัยเราก็เชื่อมไปยังเอกชนเอกชนอยากได้โจทย์อยากได้วิจัยอะไรเรื่องอะไรก็ ส่งมาที่มหาลัย รัฐบาลต้องการสนับสนุนอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ก็ผลักลงมาจากกระทรวงลงมาที่อุทยานวิทยาศาสตร์ ชุมชนอยากจะเข้าถึงก็ เข้ามาที่อุทยานวิทยาศาสตร์เราอย่างนี้คือบทบาทที่สำคัญ จริงๆ เรามีกลไกทุกกลไกที่จะทำให้มีการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์มหาลัยสงขลานครินทร์นั้นเนี่ยครับเรามี นวัตกรรมเยอะนะครับด้วยความที่เป็น มหาลัยที่ตั้งมาปีนี้ก็ 55 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีผลงานวิจัยที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ก็เยอะมากเลยครับอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีบทบาทหนึ่งก็คือช่วยดูแลนวัตกรรมของมหาลัยด้วย เรามีทรัพย์สินทางปัญญาที่เรียกว่า IP นะครับอยู่ในมือประมาณ
ค่ะ
900 กว่ารายการ เกือบเกือบพันรายการที่พร้อมให้เอกชนมาใช้ประโยชน์นะครับ แต่ยิงกลไกโดยรวมในการที่จะเอานวัตกรรมไปใช้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงหลักๆสัก 3 กลไกแล้วกันนะครับ กลไกแรกก็คือกลไกของการสร้าง ผู้ประกอบการใหม่ แต่ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ใช้เทคโนโลยีครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ผู้ประกอบการทั่วๆไป เราเลยมีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเพื่อจะมาช่วยพัฒนาผู้ประกอบการนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือผู้ประกอบการรายเดิม รายเดิมเนี่ยเราก็จะใช้การถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการอยากจะพัฒนา เราก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งในมหาลัยมีเยอะนะครับ ไปช่วยพัฒนาเขาอีกเพราะแสดงว่าเขาก็สามารถทำเขาเรียก knowledge transfer หรือ tech transfer ไปได้เลยนะครับ ในกลุ่มที่ 3 นี้จะก้าวหน้าหน่อยก็คือ ต้องการจะใช้ผลงานวิจัย เราก็มีศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาที่ช่วย นำนวัตกรรมเหล่านี้ไปสู่การใช้ประโยชน์ที่เรียกว่าขออนุญาตใช้สิทธิ์ที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
เรามีอยู่เกือบพันรายการ
แล้วอุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะเข้ามาขับเคลื่อนโครงการต่างๆของภาครัฐเพื่อช่วยในการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนดูแลแผนงานเองเลยครับเราเป็นคนดูแลแพลตฟอร์มเลยแพลตฟอร์มที่รัฐบาลสนับสนุนผ่านอุทยานวิทยาศาสตร์เลย อย่างเช่น เรามีแผนงานที่เรียกว่าบ่มเพาะธุรกิจเลย
ค่ะ
ก็เราก็รับโครงการได้เองโดยตรงเลยพวกการ ธุรกิจ รุ่นใหม่ๆสตาร์ทอัพก็ดีที่ต้องการอยากจะเป็นผู้ประกอบการใหม่เนี่ยเขาก็สมัครเข้ามาเป็นผู้ประกอบการบ่มเพาะที่นี่เลยครับเรามีโปรแกรมดูแลเขา3
ค่ะ
ปี เราดูแลเขาจนทั้งเขามีความพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมของการที่จะ ช่วยพัฒนาให้มีการใช้นวัตกรรมมากขึ้น เปลี่ยนตัวเองจาก SME เป็น IDE เป็นต้น เราก็เรียกว่าโครงการเรียกว่า IRTC หรือโครงการส่งเสริมหรือพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการนะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ส่งผู้เชี่ยวชาญไปช่วย
ค่ะ
พัฒนาเทคโนโลยีกับผู้ประกอบการ โครงการ Talent Mobility คือ การที่จะให้นักวิจัยของเราเนี่ยไปเป็นนักวิจัยไปช่วยพัฒนานวัตกรรมแก่ภาคเอกชน โดยถือว่าเป็นการไปปฏิบัติราชการ อันนี้โปรแกรมอยู่ที่เราเลย แล้วเราก็ยังมี โปรแกรมที่เราเรียกว่าเป็น IP for SME เอกชนที่อยากจะมาขออนุญาต license ก็มาใช้โปรแกรมนี้นะครับ แล้วเราก็ยังมีโปรแกรมที่ว่า Co-Research
อืม
คือเอกชนอยากจะวิจัยร่วมกับเรา
ค่ะ
ก็มาใช้ที่นี่เลยนะครับ ผมอาจจะเรียนเพิ่มเติมเพื่อเห็นภาพนะครับ อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะมีหน่วยงานหลักๆอยู่ทั้งหมดเนี่ย5หน่วยงาน ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะดูแลโครงการแบบที่ผมพูดถึงนะครับ แต่ละแผนงานเนี่ยเช่น
ค่ะ
ศูนย์เพาะวิสาหกิจก็ดูแลเรื่อง กลไกการบ่มเพาะ แน่นอนมันจะมีโครงการจากของรัฐหลายโครงการมากไม่ว่ามาจากกระทรวง
ค่ะ
หรือมาจากหน่วยงานภายนอกอื่นเราก็จะรับเข้ามาดูแลโดยศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่2เราเรียกว่าสำนักงานความร่วมมืออุตสาหกรรมอันนี้จะเป็นหน่วยงานที่ไปพัฒนานวัตกรรมให้แก่ เอกชนเป็นการเฉพาะเลย เรามีหน่วยงานที่ว่าศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ศูนย์ทรัพย์สินปัญญาก็มีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนเอานวัตกรรมที่เรามีอยู่ IP เรามีอยู่เนี่ยไปอนุญาตให้ใช้สิทธิ์รวมทั้งมี co-research ด้วยนะครับ co-research คือวิจัยร่วม และอันที่ 4 ก็เป็นเรื่องของ STI STI คือโครงสร้างพื้นฐาน ก็คือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เรามีห้องปฏิบัติการ เรามี Pilot Plant ให้เอกชนมาใช้ได้ครับ ที่นี่เรามีพื้นที่ที่เราเรียกว่า Space นะครับ เอกชนรายใดไม่ว่าจะเป็นผู้การบ่มเพาะหรือพวกการทั่วๆไป ที่ต้องการจะมาวิจัยและพัฒนา มาใช้พื้นที่ที่นี่ได้ อยู่กับเราที่นี่
อืม ค่ะ
ที่นี่มันจะเข้าถึงนวัตกรรม เพราะว่าจริงๆ อุทยานศาสตร์คือที่รวมของทรัพยากรวิจัยครับ อยากจะเจอนักวิจัยก็มาเจอที่นี่อยากจะมีโครงการที่ผมพูดถึงว่าแพลตฟอร์มไม่ต้องไปไหนมาอยู่ที่นี่เลยครับ
อื ม ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญมีพี่เลี้ยงอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
อืม ค่ะ
ขออย่างเดียวขอให้วิจัยและพัฒนา มาอยู่ที่นี่ได้เลยอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานซึ่งผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้วเราก็สามารถเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม ค่ะ
ได้ด้วย เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างเราก็ใช้ของมหาลัยแต่บางอย่างเราก็มีที่นี่ด้วยนะครับนักวิจัยไม่ต้องพูดถึงเราใช้ของมหาลัย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญที่ผมอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการ
ค่ะ
มาใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานจากทรัพยากรวิจัยที่เรามีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีธุรกิจเลยบางคนอาจจะเป็นสตาร์ทอัพเลยเพิ่งอยากจะทำธุรกิจสามารถเดินเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เลยไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ จริงๆ เรายังมีโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มที่ช่วย New Idea เนี่ยครับแต่ส่วนใหญ่เราจะมุ่งเป้าไปที่นักศึกษารุ่นใหม่
ค่ะ อื
ซึ่งเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า
ม
PCDA
ค่ะ
สถานพัฒนาความเป็นผู้การนักศึกษา
ค่ะ
กลุ่มนี้เราเข้ามาตั้งแต่ Design Thinking นะฮะเข้า
อ๋อ
bootcamp พัฒนาไอเดีย ถ้าเข้าไปได้ก็ทำเป็นพวก prototype ไปต่อยอด
ค่ะ
แล้วก็เราอาจจะมีทุน
ค่ะ
อย่างเช่น Tech Fund เนี่ยไปช่วยสนับสนุนเขาในตอนที่เขาเริ่มต้นธุรกิจครับเราก็จะดูแลถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขามีความพร้อมก็ส่งต่อมาที่ศูนย์บ่มเพาะต่ออีกครับ
ค่ะ นิสิตนักศึกษาที่นี่คือสามารถที่จะจบมาแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยแล้วมีการต่อยอดยังไงบ้างคะเห็นว่ามีโครงการที่มีสนชดูแลด้วย
ได้เลยครับ จริงๆสนชหรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติถือว่าเป็นพันธมิตรของเราอย่างเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้มีความร่วมมือกับทางสนชมาโดยตลอดนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าจะเชื่อมโยงไปเรามีโครงการที่เรียกว่า Youth Startup Fund หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Tech Fund ก็ได้นะครับ Youth Startup Fund เนี่ยเป็นการให้ทุน เริ่มต้นการทำธุรกิจให้กับผู้ประกอบการที่เป็นสตาร์ทอัพทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็มีความร่วมมือใครที่สนใจหรือน้องๆสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถมาสมัครหรือว่าขอใช้บริการได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งเรียกว่า Open Innovation อันนี้ให้กับผู้ประกอบการที่อาจจะต่อยอดนวัตกรรมเป็นโปรแกรมที่เราทำร่วมกับ NIA นะครับแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราเรียกว่าคัดเลือกหรือผู้ประกอบการในภาคใต้ร่วมกับภาคอื่นๆด้วย 5 ทีมจากภาคใต้ แล้วก็ไปร่วมกับ 3 ภูมิภาคก็กลายเป็น 4 ภูมิภาค รวมมา 20 ทีม เราได้สุดยอดม้านิลมังกร
อืม
ของประเทศไปแล้วนะครับ ก็ของรอบนี้จะได้จากภาคกลางนะแต่ว่าภาคใต้เราก็
ค่ะ
ไม่ย่อยแล้วครับ เราเข้าไปในรอบสุดท้ายประมาณ 3 ทีมเลยนะครับจาก 5 ทีม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาเขา ให้ยกระดับตัวเองศักยภาพตัวเองได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญมันเป็นตัวเชื่อมโยงไปยังการเข้าไปสู่ตลาดได้ไม่ยากครับ
อ
อันนี้ก็เป็นโคืรงการที่เราทำร่วมกับ
ม
NIA นะครับซึ่งเข้าใจว่าไทย
ค่ะ
NIA นี่มีหลายโครงการ ที่จะมาช่วยในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Deep South จริงๆ อันนี้เป็นเครือข่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
คำว่าวิทยาศาสตร์ภาคใต้เนี่ยครอบคลุมทั้ง3มหาลัยนะครับมหาลัยสงขลานครินทร์มหาลัยวลัยลักษณ์และก็มหาลัยทักษิณแล้วก็ในปีนี้เราขยายไป
อื ม
ทั่วภาคใต้คือทั้ง 10 มหาลัยเลย วันนี้ถ้าพูดถึงวิทยาวิทยาศาสตร์ภาคใต้หมายถึง
ค่ะ
10 มหาลัยในภาคใต้นะครับ
อืก็คือมีการเชื่อมโยงกันทั้งการทำงานการช่วยเหลือการต่อยอด
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่
การกระตุ้นโครงการต่างๆเรียกได้ว่าที่นี่ก็คือ
ใช่
one stop service เลยใช่ไหมคะที่จะดูแลทุกโครงการแล้วเห็นว่าไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นเกี่ยวกับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
SME หรือว่าผู้ประกอบการนักธุรกิจแต่ว่าพัฒนาในเรื่องของสินค้า OTOP ของภาคใต้ด้วยใช่ไหมคะ
ชุมชนครับชุมชนครับเรามี 2 โปรแกรมครับเวลามีโครงการของกระทรวงทบวงกรมส่งมาที่มหาลัยเนี่ยเราก็ทำเป็นโครงการเรียกว่าบริการวิชาการนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาที่วิทยาศาสตร์เองเรามีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองเหมือนกันที่ว่าเราต้องการจะเอานวัตกรรมอย่างว่า
ค่ะ
keyword คือนวัตกรรมที่สำคัญคือต้องมีเอกชนหรือชุมชนเข้ามาในส่วน ที่เราก็พบว่าจริง ๆ ชุมชนเนี่ยก็เขาก็ต้องการแต่เขาเข้าไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ
บางทีเราเขาอยากทำต้นทำนี่เราเห็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเยอะแยะเลย แต่บางทีเราก็เสียดายใช่ไหมครับว่ามันน่าจะทำให้ถึงที่สุด
ค่ะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้
ถึงที่สุดที่เราก็เลยมีแพลตฟอร์ม
ค่ะ
หรือว่ามีโปรแกรม2โปรแกรม โปรแกรมแรกเรียกว่า Tech Transfer to Community เราเอานวัตกรรมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับที่ไปช่วยแก้ปัญหาชุมชน หลักๆ ชุมชนจะชอบจะมีปัญหาหรือว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของวิสาหกิจชุมชน เราก็เอานวัตกรรมนี้ไปถ่ายทอดให้เขาครับถ่ายทอดสู่ชุมชนนะครับ
อืม ค่ะ อื
อันที่สองที่สำคัญก็คือว่า
ม
เราพยายามจะไปช่วยสร้าง local startup ครับ
ค่ะ
ทายาทรุ่นใหม่เนี่ยเขาอยากจะทำธุรกิจ เราก็ไปช่วยพัฒนา นี่เรียกว่าบ่มเพาะผู้ประกอบการชุมชนครับก็เป็นอีก2โปรแกรม
ค่ะ
อันนี้คือโปรแกรมที่เราไปสนับสนุนครับ
ค่ะเมื่อกี้ได้ยินที่ผอ.พูดบอกว่านวัตกรรมไม่ได้ใช้เฉพาะแบบถ้าคนนึกถึงอาจจะนึกถึงเฉพาะ
ครับ
สินค้าของที่มาจำหน่ายแต่จริงๆใช้กับชุมชน
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือจริงๆเราอาจจะมองแค่เพียงว่า เอาทำสินค้าจากหิ้งลงห้าง จริงๆเนี่ยถ้าเรานึกให้ดีนวัตกรรมเนี่ยช่วยแก้ปัญหาของประเทศชาติได้ด้วย ตอนนี้เราไปช่วยทางภาคอีสานนะครับ ทางชุมชนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมาเยี่ยมอาจารย์ที่นี่ 21 อบต. เข้ามาเพื่อจะมาดูว่ามหาลัยสงขลานครินทร์หรืออุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีนวัตกรรมอะไรบ้างที่เขาจะไปช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง เพราะว่าที่ภาคอีสานคงทราบใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
หน้าฝนก็น้ำ
น้ำท่วม
ท่วม พอหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำทีนี้มหาลัยสงขลานครินทร์เรามีนวัตกรรมตัวหนึ่งก็คือยางปูสระพวกเราคงได้ยินชื่อยางปูสระเนี่ยเป็นนวัตกรรมของมอมาตั้งหลายปีแล้วครับเราก็ไปช่วยชุมชนช่วยชาวบ้านมาเยอะไปทำบ่อน้ำเก็บน้ำไปช่วยชุมชนที่บุหลนเพราะว่าบุหลนนี่ไม่มีน้ำจืดใช่ไหมครับอันนี้ไปก็เก็บน้ำจืดได้ทีนี้ทางอีสานเนี่ยทางพอดีมันมีคนที่เคยลายเส้นขออนุญาตใช้สิทธิ์ไปที่ภาคอีสานที่ชัยภูมิ
ค่ะ
เขาก็ไปทำเลยมันได้ผล
อื
ทีนี้รอบนี้เขาเลยว่าท่านเขาเดินทางมาดูเพื่อจะคือที่สำคัญเขาอยากให้ชุมชนเป็นของจริงเพราะบางทีเราไปพูดให้เขาฟังเขาก็ไม่เห็นไง
ม
ก็เลยเขามากัน30กว่าคนนะโอ้ดีใจมากเลยผมก็ดีใจนะผมจะเห็นภาพแบบนี้ในประเทศนะว่าจริงๆบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
นวัตกรรมไม่ต้องอะไรมากที่ช่วยแก้ปัญหานี้เรามีเยอะแยะเลยถ้าเอาไปใช้กันจริงๆนะครับแล้วถ้าเราเห็นเลยนะว่าถ้าภาคอีสานจะนั่งนึกเห็นภาพว่า
ค่ะ
ถ้าเราสามารถเอายางปูสะไปปูทั้งอีสานนะโอ้ยภาพมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะแล้วเราไม่ได้มองแค่เพียงนวัตกรรมนะเรามองถึงชุมชนด้วยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มาน้ำยางไม่ต้องที่ไหนก็เอาจากสวนยางของเขานั่นแหละเอาน้ำยางของเขาเราไปสอนวิธีทำใช่ไหมครับ
อืม เพราะว่าตอนนี้อีสานก็ปลูกยางเยอะเหมือนกัน
ใช่ เราไปสอนวิธีทำไม่ยากเลยเพราะเขาทำเป็นก็ปูสระของเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจารย์เลยมองลักษณะอย่างนี้คือการแค่เพียงสื่อสารกับพวกเราทุกคนนะครับว่าอยากจะบอกว่านวัตกรรมเนี่ยมันไปทุกที่แล้วอยู่ครบวงจรถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยบ้านเราไปได้เพราะเราอุดมสมบูรณ์นะ
ค่ะ
มีอะไรเยอะเลยที่จะไปเพิ่มมูลค่าได้ครับ
ค่ะเราไปฟังเสียงจากตัวจริงเสียงจริงของผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่ที่กำลังปั้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกันค่ะว่าพวกเขาได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐอย่างไรบ้างค่ะ
ครับแผนงานของเราที่ได้รับการสนับสนุนก็คือบริษัท DNA Consult จำกัดนะครับเป็นผู้ให้บริการการตรวจพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือดอย่างเช่นพ่อแม่ลูกลุงป้าน้าอาโดยที่ทีมงานที่ทำเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า10 ปีนะครับเราให้บริการตามมาตรฐานแล้วก็รวดเร็วโดยมากแล้วเนี่ยสามารถออกผลได้ภายใน 1-3 วันเท่านั้นเองฮะทางบริษัทก็ให้บริการเนี่ยตรวจพิสูจน์สัญชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนชายขอบไม่ว่าจะเป็นชายแดนใต้เองหรือว่าทางอีสานเองทางเหนือเองเนี่ยก็จะมีทางอำเภอเนี่ยนะครับเขาส่งตัว คนที่เขาไร้สัญชาติเนี่ยนะฮะที่อยากจะพิสูจน์สัญชาติว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าเขามีพ่อแม่เป็นไทยแต่ลืมแจ้งเกิดแบบนี้ครับหรือคนชายขอบเนี่ยที่เขาไปเกิดที่ต่างแดนนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแล้วก็กลับมาในไทยอย่างในภาคใต้เนี่ยก็จะมีบางคนก็ไปเกิดมาเลเซียนะฮะบางคนก็คือมี พ่อหรือแม่เนี่ยเป็นคนมาเลเซียอย่างเงี้ยครับแล้วเขาอยากจะได้สัญชาติไทย ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราให้บริการตรวจที่สามารถนำไปใช้ทางกฎหมายแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้เข้ามาเข้ารับบริการพร้อมๆกัน โดยเฉพาะถ้ามีหนังสือส่งตัวจากอำเภอมาเนี่ยเราก็สามารถที่ว่าจะตรวจแล้วก็ส่งตัวผลตรวจเนี่ยกลับไปยังอำเภอ เพื่อที่ว่าจะไปใช้ประกอบการพิจารณาการให้สัญชาติกับบุคคลชายขอบ หรือบุคคลที่ตกสำรวจไปได้ครับผม ตัวศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับก็ช่วยเราในเรื่องของการ ดู market เนี่ยเป็นหลักด้วยนะครับเขาให้เรามานำเสนอนะครับซึ่งการนำเสนอเนี่ยเป็นการช่วยผู้ประกอบการด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการโฟกัสจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปให้ถึงจริงๆเนี่ยคืออะไรครับถ้าเราไม่สามารถที่จะกลั่นกรองไอเดียของเราเนี่ยที่เรามีอยู่ตอนต้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าเราจะมีนวัตกรรมหรือเรามีไอเดียอะไรอยู่ในมือเนี่ยแต่ถ้าเราไม่สามารถที่ว่าจะบีบมันมาอยู่ในมุมของธุรกิจ ซึ่งทำกำไรแล้วก็จะไปต่อในอนาคตได้ ศูนย์บ่มเพาะเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งนี้นี่อยู่ในใจเสมอครับว่าเราเนี่ยจะต้องพัฒนาประเทศชาติพัฒนาภาคใต้ไปด้วยกัน โดยการใช้นวัตกรรมครับผม
บริษัทเรานะคะได้ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยใช้ tissue culture เทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยเราเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเห็ดในขวดนะคะมีปัญหาแล้วก็ได้ขอคำปรึกษาจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะคะหมอได้ประโยชน์จากโครงการนี้หลายเรื่องเลยค่ะเพราะว่าทางอุทยานเนี่ยค่ะ ได้สนับสนุนหมอตั้งแต่ ความรู้เครื่องไม้เครื่องมือห้องปฏิบัติการแล้วก็ ทางด้านเงินทุนหาแหล่งเงินทุนให้หมอได้มา ใช้ในการดำเนิน ประกอบธุรกิจอุทยานให้คำปรึกษาหลายเรื่องเลยซึ่งจากที่หมอไม่รู้อะไรเลยทำให้หมอโตขึ้นมาได้ภายในระยะเวลา2 ปีหมอก็มีความรู้สึกว่า เราโตขึ้นเยอะเพราะว่าหมอไม่มีความรู้ทางนี้เลยค่ะผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ถ้าท่านมีปัญหาท่านอย่าท้อแท้นะคะท่านสามารถเข้ามาขอความช่วยเหลือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ได้เลยค่ะ ซึ่งที่ตรงนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างได้ให้คำแนะนำแก่ท่านให้ทั้งวิชาความรู้ สนับสนุนทางด้านเงินทุนแนะนำสิ่งต่างๆที่ท่านติดขัดมีปัญหาทั้งหลายท่านสามารถขอคำปรึกษาได้เลยหมอแนะนำได้ว่าไม่ผิดหวังค่ะเพราะหมอประสบกับตัวเองมาแล้วหมอเลยมีทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะคะไม่ได้เฉพาะช่วยภาคใต้เท่านั้นยังไปช่วยทางอื่นด้วยอีสานด้วยเรียกได้ว่าช่วยได้ทั้งประเทศเลยนะคะสุดท้ายอยากให้ผอ.ค่ะช่วยฝากถึงผู้ประกอบการหน่อยเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ตั้งใจแหละไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือว่าอะไรก็ตามแล้วมาเจอโควิดนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับก็เข้าใจนะครับเพราะว่าหลายคนก็ประสบจริงๆทุกที่ประสบวิกฤตทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตจากโควิดใช่ไหมครับไม่จะเป็นวิกฤตของเศรษฐกิจตกต่ำซึ่งมันก็จะสอดคล้องกันหลายๆอย่างนะครับผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองอันหนึ่งมันเหมือนกันนะมุมมองแรกผมอยากให้เปลี่ยนก็คือหรือ mindset ก็ได้ก็คือวิกฤตทั้งหลายคือมีโอกาสทั้งนั้นก็ว่ายิ่งมีวิกฤตยิ่งมีโอกาสลองไปดูนะครับเรามองแบบนั้นหลายอย่างที่เราเคยทำไม่ได้มันกลับทำได้ในช่วงวิกฤตที่เรามองว่าเป็นโควิดนะครับเพราะฉะนั้นหลายบริษัทเนี่ยในช่วงโควิดเขากลับโตก็มีครับ
ค่ะ
แต่ที่เราไม่โตหรือเรามีปัญหาคือเราปรับไม่ทันหรือเราไม่ได้ปรับนะอย่าคิดว่าที่ทำอยู่เดิมมันใช้ได้แล้วต้องเปลี่ยนหมดอะเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะโลกที่มันเป็นตลาดแบบใหม่การตลาดออนไลน์ก็ต้องมีความจำเป็นมากขึ้นดิจิทัลต้องรู้ไม่รู้คงไม่ได้นะครับเรื่องของอินโนเวชันเนี่ยก็จำเป็นให้กำลังใจนะครับการเปลี่ยนแปลง มันน่าจะไปในทางที่ทำให้เราดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยอันนี้ ไม่น่าจะไม่เกิดอะไรครับ
ค่ะแต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆมาที่นี่ค่ะ <laughs> รับรองว่ามีไอเดียแน่นอนนะคะวันนี้ขอบพระคุณผอ.มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
มาที่นี่ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ในโอกาสหน้าเราจะนำผลสัมฤทธิ์จากกระบวนการขับเคลื่อนชุมชนศรัทธากำปงตักวา รวมถึงการขยายไปสู่กิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มานำเสนอต่อท่านผู้ชมนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณผอ.มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราค่ะ
ครับ ครับ
พบกับรายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ช่วงข่าวภาคค่ำระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 วันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ